ฉันระโปโปตนตระอันตันตระอาปายูซู ก่อนทำคลิปโค้ชก็ตั้งจิตในใจแล้วว่าจะทำคลิปหัวข้ออะไร หนาวนี้จะมีใครให้กอดไหม หนาวนี้จะมีใครเข้ามาดีต่อใจไหม จะละมุนละไมได้หรือยัง และเห็นมาเลยอ่ะ <laughs> เปิดมาได้เลยอ่ะอันนั้นเดี๋ยวจะมอบนะพรอันประเสริฐให้กับทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์หรือแม่หมอวรินคนนี้นะจ๊ะ วันนี้1ใบเลยค่ะ ก่อนเปิดฝากกดติดตามด้วยช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ช่องแห่งการสนับสนุนให้ทุกท่านรักตนเอง สร้างคุณค่าให้กับตนเอง พัฒนา ปรับปรุง ขัดเกลาตัวเราให้เป็น the best of version ค่ะ เทคนิคการใช้ในชีวิตประจำวันและทุกเรื่องแบบง่ายๆ playlist ก็ทำไว้แล้วฝากติดตามด้วยทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ และถ้าหากสนใจอยากรับคำปรึกษาส่วนตัวโค้ชเรียนส่วนตัว ID Line ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้ทั้ง2ช่องนะจ๊ะ ใครยังไม่ตามช่องนี้ Varrynn Tarot ก็ตามไว้เลยจ้ะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดีแน่นอนจ้ะ เอาล่ะ มีแน่นอน10เหรียญ เดี๋ยวจะเปิดอีก1ใบ แต่ก็พูดก่อนเลยค่ะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน บางท่านเข้าเข้าออกออกในความสัมพันธ์นี้ บางท่านที่ผ่านมาค่ะ ค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิด เป็นน้ำซึมบ่อทรายก็มีค่ะ บางเคสบางกรณีค่ะ เคยห่างๆกันไปแล้วแล้วกลับมาใหม่ หนาวนี้เนาะ หน้าหนาวแล้วยัง แม้จะมีฝนแต่ก็หน้าหนาวมุกมิกมุกมิก แล้วยังไงต่อขออีก1ใบจ้า มันจะดีต่อใจจริงไหมล่ะ เดท มันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่ผ่านมาระหองระแหงคาดหวังไม่ได้ไม่ชัดเจนมันจะดีขึ้น จริงหรือไม่อีก1ใบนะ Knight of Swords จริงค่ะ จะมีคนเข้ามาบุกลุย take action ในความสัมพันธ์นี้จบอีกแหนโค้ชบอกจบจบจบจะจบจริงไหม อะไรที่ไม่ดีต่อใจจะได้จบด้วยนะ อันนี้ก็ต้องรับให้ได้นะ และเมื่อเราพัฒนาตนเองค่ะ มีพลังงานที่ดีขึ้น มันจะมีการหลุดจากวงโคจรในชีวิตใครก็ต้องยอมรับนะคะ แล้วมันจะดีไหมล่ะ เมื่อมีแล้วมันมีหลายเคสหลายพลังงานนะ เลยต้องอ่านหลายแบบนะ บางท่านค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์รักซ้อนเอ่ยอะไรเอ่ยหรือตัดสินใจไม่ได้มันจะดีขึ้น หรือก็ตกลงเป็นกัลยาณมิตรกัน มิตรไมตรีที่ดีต่อกันจ้ะ สมบูรณ์พูนสุขความรักออนไลน์ความรักระยะไกลจะได้ชัดเจนแล้วนะจ๊ะ นี่ แต่บางท่านที่ยังลังเลใจยังสงสัยอยู่จะเลือกได้อีกหนึ่งใบ นะ จบ3ใบ มาดูสิแล้วยังไงต่อมีหลายพลังงานมาดูแล้วมีอะไรอยากบอกอีกกับแรนดอมนี้นะจ๊ะ8ถ้วยค่ะ The Chariot King of Wands เห็นไหมล่ะ จะข้องเกี่ยวกับผู้ที่เดินทางบ่อยได้ต่างชาติได้ต่างภาษาได้ข้าราชการได้แต่บอกเลยค่ะว่าจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่มีนะคะจะได้กลับมาเติมเต็ม คนที่ใช่ของกันและกันได้ล้างลากันไปได้ต่างฝ่ายต่างไปเติบโตไปเข้าใจกับความรู้สึกของตนเองได้ไปเรียนรู้ได้ ท้ายสำรับเป็นอะไรคะ The High Priestess จริงๆสับแล้วตอนแรกมันหล่นมานะเก็บไปเพราะหล่นมาหลายใบ ตอนนี้ค่ะเสน่ห์ของคุณมันเหลือร้ายมาก ใครที่หักห้ามใจเรื่องคุณ ด้วยเหตุผลอะไรใดๆก็ตาม เขาจะทนไม่ไหวค่ะ แต่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจมันจะได้จบแล้ว อะไรที่มันใช่ถึงแม้จะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรค ใดๆก็ตาม ก็จะกลับมาใช่กลับมาชัดเจนค่ะขอทุกท่านสุขสมหวังในความรักและทุกๆเรื่องดังที่ทุกท่านคู่ควรอย่าลืมติดตามนะ Varrynn Tarot แล้วก็โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์คนนี้ได้มาทำคลิปดีๆทั้ง2ช่องเพื่อมอบพลังงานดีๆแล้วก็เทคนิคดีๆให้กับทุกท่านค่ะ